ใช่ไหมผมบอกว่าทำไงก็ได้คุณสี่ตัวเนี้ยตึกตักตึกตักตึกตัก
ได้สิบเอ็ดคนแรกเชิญครับ โอเคสแกนว่าแถวตรงกันลงครับเดินเลยครับพี่เดินเลยครับเดินเลยสองที่เราสวนกันเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเข้ามาแลก
เลทต้นหนูเช็คทั้งสองทีมแล้วนะคะก็เท่ากันนะคะวันนี้มาสี่ตัวทั้งสองทีม แล้วก็ลงคือเบอร์เสื้อตรงตามใบรายชื่อนะคะ แจ้งมาได้นะคะ เปลี่ยนตัวไปทางนี้นะ
จ่ายตังค์มาก่อน
เนี่ยสั่งอะไรแม่เนี่ย
อ๋อ มาให้อีก
เร็วเร็วเร็ว ได้ได้
แต่ถ้าไปเปลี่ยน แท้ๆเลย
มันมันของมันทั้งชั้นเลยอ่ะ
ไปลง ท่าน เวิร์กกว่า
โปรแกรมนี้ไหม ชื่ออะไรนะ
ถ่าย สี่ เค ได้เลยทาง slow motion ทางหาอะไรเยอะแยะ
พอโบเลี้ยงเลี้ยง
ได้ได้พี่เก็บได้ไม่ปล่อยไม่วางมา ไปเลยไปเลยแจ็คมาแจ็คมา มาดิแจ็ค
เฮ้ยใส่อะไร
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มามาก่อนพี่ปา เข้าไปมาอย่าเข้า เยี่ยม คนนะคนนะ เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยแจนรีบไป โอเคโอเคโอเค
ไม่มีใครไม่มีใครพี่ออกขวาได้
พี่นัทบีบมาพี่นัทบีบมาบีบมา
ได้ได้ได้ไม่มีใคร
สุดเลยหลังสุดเลยหลังสุดเลยโอเค เซ็ตเซ็ต
เล่นการเล่นขวามีอ้วนขวามีอ้วน
อ้วนขวามีอ้วนอ้วนให้ไปเลยอย่ารอ
ปาบเข้าแล้ว เข้าหลังเข้า
การเล่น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 
ถ่ายไปเลย แข่งแข่งแข่งตามเส้นเลย
ไปดันเออนั่นแหละ
ให้ตกพี่ตัดก่อน เยี่ยมมากครับพี่ฝากเพื่อนใจเย็นไม่มีใครไม่มีใครครับ กว้างให้ที่เท้า เอาเล่นก่อน มามาพี่อมเก็บ เข้าเข้าอุ้ยกัน เล่นเบียบนี่นี่นี่ เฮ้ยดึงอ่ะ ไปไปไป กว้างครับคนไม่มีบอลขยับเรียกบอลครับ
ชาบัง
พี่ชาบัง
โอเค
ดูหนึ่งสองเจ็ด เอาเลยเอาเลยพี่พี่นัทเออ ไม่เคไม่เป็นไรอย่างนั้นพี่ จ่ายบอลจ่ายบอลจ่ายบอล เขาไม่บีบเขาไม่ต้องรีบจ่ายครับใครไม่มีบอลขยับหน่อย คนไม่มีบอลขยับ
ปล่อยเขาเลยเขาแดงเขาปล่อยเลยเราลงช่องอย่างเดียว โอเค โอเคเซ็ต
ไปเลยไปเลยให้เลยให้เลยอย่างเยอะ
ดูนะพี่ดูนะพี่นั่นน่ะ
ไม่ฟาวไม่เตะ
ไม่ไม่เตะ
ไม่เตะหลัง
โอ้ใหม่เว้ย เอออ้วน
ใจเย็น หลัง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 โอ้ยจ้า
จานมือ พี่อาร์ตพี่อาร์ต เปียกเปียก เปียกเอออ้วนเล่นอ้วนเล่นอ้วนเล่น อ้วนอ้วนอ้วน
พี่เก็บได้สวยงามไม่มีใครใจเย็น
อ้วน ไอ้ออกนอกด้านข้างอ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเดียวคนเดียวคนเดียว จ้องหน่อยเฮ้ย
ไม่ฟาได้โยฟังไว้เฉย
นั่นแกไม่เข้าไปคิดตัวนั้นดารับหน้า
เอ
เล่นก่อนเล่นก่อน เนี่ยเนี่ย แต่เข้าไปดิพี่อาร์พี่อาร์ใจเย็นพี่ ไม่ฟาวไม่ใครไม่เตะ
เหี้ยเกือบ เลยปล่อย
แดนเชียร์ได้หมดแดน ไปก่อนเล่นก่อน
เอาขวาแล้วขวาแล้วก่อนเพื่อน เห็นไหมน่ะ
เล่นก่อนระวังกัน
ให้ได้ให้ได้ มันไม่ดีได้ไงตัวนี้ตัวเชียร์นะเลย
อย่าลงตรงอย่าลงตรงโอเค
อย่าพวดอย่าพวดฟังทางวัดกูดิไม่ฟัง
ไม่
ไม่ฟัง อุ้ยเหี้ย
ไม่ออกนะไม่ออกนะ
เตะเตะใครวะ คนไหนที่เหี้ยวะ
ขนาดมันได้ยินมันยังได้ยินเลยได้ยินได้ยินเลย
ยาวอ่ะ
เหี้ยเฮ้ยไม่เหมือนถ่ายทอดสดเลยอ่ะ
เพื่อนดันมาไม่เตะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่อ๋อไม่เหมือนถ่ายทอดสดเลยอ๋อลองฟังเลย ลองฟังดิ
อะไรเนี่ย เรื่องจริง
จริงมันเหมือนถ่ายทอดสดเลยมันเคยดูดิเสียงตุ๊บตุ๊บ
ลงไปหน่อยลงไปหน่อยตัวนึงอ่ะ
เออ
ดูตัววิ่งนั่นแหละเย็ด เยี่ยม เยี่ยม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 
นี่ดูช่างภาพกูไงช่างภาพ
เฮ้ยเตะช้าๆหน่อยผ่านไม่ทัน
อาชีพเลยมืออาชีพ
เดียวคนเดียวคนเดียวเล่นเล่นเล่น
เล่นครับเล่น
เล่น
มาแล้ว
ไอแดง
ไอ้พี่แดน ยิงเองพี่แดนยิงเอง
นี่ไปแจ็คอ่ะ
เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
อะไรเพื่อน
ได้แล้วได้แล้วไอ้สัตว์ได้แน่ ได้แน่คนนี้แหละคนนี้แหละความหวัง เหี้ยลงนะ ลงดิพี่ลงดิ อย่าเดินก้มหน้าพี่
คุณพูดเลยคุณพูดคุณพูดแล้วคุณทำไมไม่อยู่ข้าง
นี่ตะโกนเข้าใหม่อะเนี่ย
เออตะโกนเข้ามา
แจ้งเปลี่ยนตัวหน่อย เปลี่ยนสิบห้า เปลี่ยนสิบห้า
สิบห้าออกสามสามเข้า
เลนตามกันนะครับ
เลนเดียวกันครับ
เลนกลางเลนกลางครับเลนกลางครับ
แจ็คมาแจ็คแจ็ค รีบรีบ
ถึงมาเล่นดี เพียกเพียกอย่าบัง เพียก
ปล่อยมันต้องบังมันเหลี่ยมมันนั้นเหลี่ยมมันนั้นไม่เป็นไรพี่
เวลาทำประตูไม่เห็นไง
เออขยับดิขยับ
เจ็ดดันกันเจ็ดเจ็ดดันกันเจ็ดเจ็ดออกเลย
เมียกูเจ็บตัวเมียกู เดียวเดียวคนเดียวเล่นเล่นเล่น
เล่นครับเล่น
เล่น
มาแล้ว
ไอแดง
ไอ้พี่แดน ยิงเองพี่แดนยิงเอง
นี่ไปแจ็คอ่ะ
เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
อะไรเพื่อน
ได้แล้วได้แล้วไอ้สัตว์ได้แน่ ได้แน่คนนี้แหละคนนี้แหละความหวัง
นำแล้วแพ้
เอามาตรงกลางมาเล่นตรงกลางพี่
ไม่เตะเลยนะ
เดี๋ยวระวังของกูเลย
ไม่ต้องรีบเลยพี่
กลางกลาง
เอาดิเอาดิ
เปิดกลางเปิดเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวเมีย
ทีมทันตกรรม FC นะครับผม นำทีมโดย พี เอ็กซ์ นะครับผม พี เอ็กซ์ นะครับตอนนี้เราแข่งกับทีมโชคบุญมาเอ้ยโชคบุญมีตอนนี้ของเรานำไปหนึ่งศูนย์นะครับโดยการทำทีมของ พี เอ็กซ์ เรานะครับ ตอนนี้ แก้เกมได้ดีมาก
เข้าอ่ะอุ้ยเหี้ยโป
ถอยมาอัดถอยมา แทงก่อนพี่แทงก่อนไม่ตกไม่ตกไม่ตก อย่าที่จะ จังหวะแรกจังหวะแรกไม่ได้เปรียบผมกลับมาให้ไม่เป็นไร สองโยนข้ามหัวสองเลย ข้ามหัวเต้นเลยมาไปหลุดน้ำมันหลุดด้วย นี่เล่นพี่ เล่นนะเล่นนะ โอ้เก่ง เลยเลยยกอ่ะยกอ่ะ ไปไปยกมาเลยยกมาเลย
เออ ระหวานระหวานหนักหน่อยโอ้ยจัด
ไม่มีอะไรครับ
บังบังบังเฮ้ย อะไรวะ ไปเดินซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียว ซ้ายซ้าย เยี่ยม ซ้ายอย่างเดียวเนี่ยเลย ไอ้หน้าสูงไปแล้ว เฮ้ยมันรู้ไหมเนี่ยลงไปกับไหนเนี่ย นะ
เล่นลิงเลยเล่นลิงเลย
ต้อง
คนเดียวปล่อยเลย
แจกแจกแจวอยู่แจวอยู่ ซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ย บ้าได้ได้ เยี่ยม เฮ้ย
ค่อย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 ๆเซตเอาเซตดูนะ โอเค เฮ้ยกลางกลางหาคู่หาคู่เฮ้ย
ไปลูก ให้มาให้เลยให้เลยโอเคไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
ไม่ต้องเร่งอย่าอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอา ดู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 ไม่เป็นไร
ไปน้องไปในเกมในเกมโลดในเกม
ไม่ฟาวพี่ไม่ฟาวนะระวังนะ
รู้สึกว่าจุกไม่น่าแดกมาเลย วิ่งไม่ออกเลย เดี๋ยวขอย่อยหน่อยขอย่อยหน่อย
ได้สองตัวแรกนะคะทันตกรรมรักแร้
ใช่ใช่ผม
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่มีใครพี่เยี่ยมครับ เบา
นอนเลย ไม่ต้องรีบโอเค
นั่งนั่ง ไม่ร้อนโย เยี่ยมครับ
เยี่ยมมงยังไงดังเปี้ยงเลยวะ แล้วผักแตกแล้วมันมีเหงื่อไง
ไม่เข้าดังเหรอเมื่อกี้เนี้ย
หน้าผากแล้วมีเหงื่อ
เดินหน่อยเดินหน่อย
พี่นัทได้หมด
ไม่ปล่อยแล้ว
แล้วจาน
ยาก
ไม่
ยากเว้ย
เดี๋ยวด้วยดิบอลด้วยเดี๋ยว
พี่เจ้า
เดี๋ยวมึงปล่อยบอลตกดิ
ไม่ไรไม่ไรทำไมพี่
เดินไปเดินไปไล่ไปไล่เขากลับไปไล่เขากลับไป
ไม่ปล่อยแล้ว
แล้วจาน
ยาก
ไม่
ยากเว้ย
เดี๋ยวด้วยดิบอลด้วยเดี๋ยว
พี่เจ้า
เดี๋ยวมึงปล่อยบอลตกดิ
ไม่ไรไม่ไร
ทำไม
เยี่ยม
คนหายกล้วยเป็นสายผม
เยี่ยมพี่อ้วน อัดดีครับดีอัดดีอัดนิ่งๆอัดนิ่งๆดูครับคนเดียว คนเดียวครับคนเดียว คนเดียวครับ สวยครับ
เนี่ยจะพัก
ดีมากอ่ะดีมากต้นสุดยอด สวยครับกลางเลยริมเส้นได้ริมเส้นได้ สวยมาก
เอาแล้วแต่ถอดของนะ
ก้าวสวยดิ เยี่ยม
ไม่ได้ไม่ได้
บ้า เหลิงเนี่ยพี่ถอดดิ
พี่ป่าต้องซื้อจังหวะ
ต้องใส่
ต้องซื้อจังหวะคือปุ๊บ พี่ป่าเหมือนว่าต้องประสาน
ตัวนี้ต้องไป
พลาดทั้งมันตั้งใจเล่นเอาที่เอาให้สนุกเอาให้มันสู้เต็มนะครับ
มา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 
ข้างนอกก็ได้ยาวไปทำไมตรงนี้
ข้างนอกมา
ใจเย็น
พี่บินขอหน่อยมาพี่เสือ
ไอ้กล้วยหมา
มอง โอ้โห
ก็ทำมันเป็นต่อให้เติม
ไปช่วยมันหน่อยดิ แม็กอยู่มีคนเดียว หัวพงไหม ลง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 
ไปเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปน้องได้พี่ชาย
เดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลไอ้น้อง
ได้ได้ได้ให้ทำไม
เช็ดกันได้
เข้าเล่นอีกทีม เบอร์แปดมึงช่วยเขาหน่อยนะ
บิ๊ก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 
ใจเย็นใจเย็นเลย
กลางอย่าหายกลางอย่าหาย
บอลเข้ามาใส่แล้ว เฮ้ยคนออก
อย่าหายหน่อย
เอาเอาได้ได้บิ๊ก นี่ฮึบเฮ้ยเขาแล้ว
ดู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 
หลังเข้านะ บินมา ไปเสือไป
เฮ้ยบินหน่อยนะบินหน่อย
พี่บินมาระวังกันระวังกันนะระวังกันนะ เล่นได้ไม่ฟาวไม่ฟาว พี่บินหน่อย
ไป
เอาใหม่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 ขอหน่อยกันขอหน่อย ยาวไป ทับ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 
เออทำไมเป็นบอลคิดยาก
เดิน คนเดียวนะพี่นะคนเดียวนะ เอาใหม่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 
ขยับลงมาช่วยกันนะสี่ห้าคนข้างหน้า บอลวางลึกบอลเขานำเนาะ
ขวามาขวามา ได้คนเดียวได้สวยงาม
ไปน้ำตรงเนี้ย
คนเดียวพี่ ต่อต่อ
พี่สองสองสอง
โอ้โห ให้หลังไปไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไว้เล่นไว้เลย มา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 ให้มาเข้ามาเข้ามา ไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยไปเลยคนเดียว เรียบร้อย
มันต้องมีอยู่ในเกมเนี่ย อันตรายไปหา บอลไม่มีอะไร ขวาขวา
พี่เปลี่ยนเปลี่ยนเลขอะไรครับ
เลขสิบเก้าครับ
เก้าแล้วรอแป๊บนะคะ
เรียบร้อยสอง
ไม่ต้องเล่นดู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 ครับดูดู
มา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 เร็ว โยนเข้าไปนะพี่ ไป ทีเดียวใจ เด็กหน้าได้ โอ้ย
ไกลไปแจ็คไกลไป ให้ให้ให้ตัวให้ตัว
ไม่ต้องเตะหรอกหลัง
ครับดีครับเอาบอลไว้เอาบอลไว้
หยุดหยุดหยุด หยุด ไอ้ไอ้ตัวตัวตัว เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ไป ไม่ฟัง ฟังเสียงกันด้วย
ถอยเรื่อยปล่อยปล่อยพี่ปล่อยปล่อย ถอยเรื่อยถอยเรื่อยถอยเรื่อยไปเลย
ดีแล้วดีแล้ว ตามบอกแล้วตาม ไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟัง ออกแล้ว
แล้ว
นั่นแหละ เด็ดอะไรใกล้ๆอ่ะ ไป
ยาก
เฮ้ยบอลบอลบอล
หลังเลย เตะครับ
เล่นดิหัวอะไร แรง มันได้มั้ง ตามดิตามดิอย่าที่ได้
แล้ว
อะไรป่าเขาตัวนั้นแหละ เรียกมาพี่ เนี่ยกลัวอะไรอ่ะเล่นลิงดิมาเล่นลิงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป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 ใจไปใจ
ไปเลยยาว ทำได้
แล้ว ตั้งไว้มั้ง
เอาเอา ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ตัวไหนด้วย เฮียก่อนเฮีย
เฮ้ย ไป เปลี่ยน เฮ้ย
ไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไป
เล่นไปเล่นไปเซตได้อยู่
เอาเดินเร็วเร็วเดินหน่อย เอาอะไรเนี่ย เออช่วยกัน
เข้าพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยมวยมาชิดเลยเนี่ยชิดกับเบอร์แปดเนี่ยไปต้องไปดิ พี่ให้ช่วยของเขา
ได้ได้ได้พี่ป๊อป โอ้ย ยืดมา เลย ยาวยาว พี่ถอยช่วยหน่อยเหลือนาทีเดียว ยกมาเลยให้ให้ให้ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ดูคนไม่เบอร์ตามก่อน
เบอร์ยี่สิบเก้ากับเบอร์ กับเบอร์สิบสอง
อันนี้เบอร์เสื้อตรง
มาพวกเรา
มาแน่